สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ขู่ทุกคนครับผม ไปใส่บ่ได้อยู่ให้อยู่หน้าก็ครับผมมื้อนี้ เช้าเอารถมาไถ ไปเปลงที่ถอนมาหันนะครับผม ไถมักหญ้าไว้ ไว้จัก อาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์นี่แหละปลูก หลังจากฝนบ่ตก ก็น่าสิบ่ตกมาสองมื้อสามมื้อแล้วล่ะ ดินก็เริ่มเปียก อีกจักสองอาทิตย์พอดีครับผม พอดีให้ให้หญ้ามันเน่าก่อน แถวนี้มัน มันที่ผมเก็บหัวหมดเน่าแถวนี้เอา มัน มันแฉะครับผมมื้อนี้ดินแฉะ แต่ว่าข้างบนบนแห้ง ข้างบนเป็น ดินกำลังพอปลูกครับผม ความชื้นพอดีเลย แต่ว่าก็ยังปลูกกันได้ รอเบิ่งอีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนครับผม แปลงที่ปลูกก่อนแปลงนี้ก็บ่ได้รองพื้นเด้พี่น้อง ต้นมันก็งามอยู่ครับผม ไปพาไปเบิ่งจักหน่อยครับผม เขาท่าอยู่ครับผมพี่น้อง กำลังงามเลย ว่าสิ ว่าสิเอาเครื่องมาพ่นพ่นปุ๋ยมืออื่น พ่นยูเรียก่อนครับผม พ่นปุ๋ยยูเรีย พ่นยูเรียเร่งต้นจักหน่อยก่อน หลังจากนั้นค่อย ค่อยเอาไอ้ เอาน้ำมักขี้หมูมาพ่น ถือว่าใส่ได้ครับผมแปลงนี้ ผ่านอยู่ครับผมงามอยู่ แต่เสียอย่างเดียวหันฝนตกแห้ง ร่องบางอันก็ บางแถวบางร่องก็ลงครับผม ฝนแห้งเติบ ฝนพันก็จะสิพ่อพ่อพี่น้องผม โอ้นซุ่มอยู่ ซุ่มพุ่นล่ะกำลังแตกยอดขึ้นมา ฝนพันก็ได้ มื้อนี้ก็ว่าสิมา มาตัดไอ้นั่นครับผม มาตัดไอ้ พวงเพชร พุ่น พวงเพชรปลูกน้ำกระแทนี่ล่ะ ตอนแรกว่าสิเอาไว้เอาต้น ให้ยาวๆจักหน่อยก่อน คิดไปคิดมาว่าจะปลูกนี่แหละครับผม เบิ่งว่าสิได้จักร่อง ก็น่าสิได้อยู่ ต้นหนึ่งก็น่าสิได้อยู่ประมาณ สามท่อน สามหรือสี่ท่อนนี่แหละครับผม เพราะว่า เมื่อวานก่อนผมไปโกยเบิ่งหม้องพู้นมันเน่า เริ่มเน่าแล้วเสียดายครับผมเสียดายหัว บางกอก็หัวหัวใหญ่ส่ำแขนก็มี เริ่มเริ่มเน่าแล้วเพราะว่า น้ำมันขังดินเป็นดินทรายนำ ดินอมน้ำครับผม ดินอมน้ำ เบื้องต้นที่แบบพี่น้อง นี่เน่าเห็นบ่ง่วยมาเหยียบอ๋อ ก็สิได้แน่อยู่ครับผม แต่ก็สิ ตัดไปไว้ก่อน สิลองถอนเบิ่งว่า มันสิหัวหัวสิยังหลายปานใด มันเน่าหมดแล้วบ่พี่น้อง พวงเพชร ก็หลายเติบอยู่ครับผมในวันแท้นี่ ไปครับผม เดี๋ยวผมสิตัดต้นก่อนหรอ ตอนถอนค่อยมาเบิ่งอีกทีหนึ่ง ไปครับผม หลังจากตัดต้นแล้วก็ลอง ลองถอนเบิ่งพี่น้อง เบิ่งหัวมันมันสิเข้าแปดเดือนครับผม พวงเพชรแปดเดือน หัว ถือว่าใช้ได้ครับผมมึง หัวใหญ่ครับ งัดก็สิบ่ขึ้นพี่น้องคุณ ผมว่าสิไปเอาอั่น ไปเอาแมคโครอยู่ถึงหน้าพุ่นละมางัด ขุดขุดหนาวจักหน่อยก็แมคโครงัดเอา ลองงัดเบิ่งหันขาด หัวก็ถือว่าสุดยอดครับผมนี่ งามอีหลีพี่น้องหัวโอ้ยซ่อนดี งามครับ พวงเพชร ปลูกแค่นี้ครับผม ปลูกแค่ ตามคันนานี่แหละ ปลูกเอาถอนพันธุ์ เอาครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณหลายครับผม ขอบคุณที่ เขามาเบิ่งครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับผม ขอบคุณที่กดติดตามให้ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าเด้อครับผม